สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาเจอกันวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ทางร้านไอเดียเต็นท์ จะนำเต็นท์ผ้าใบโครงเหล็กขนาด ห้าคูณแปด จำนวน สี่ หลัง เก้าอี้พลาสติกจำนวน สี่สิบเอ็ด ตัว ก็พร้อมที่จะนำไปส่งให้กับคุณลูกค้า ที่บ้านใหม่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลวัดคลิก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับคุณลูกค้านะครับ ที่ได้อุดหนุน ทำธุรกิจประสบแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมานะครับ ต้องขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ พรุ่งนี้เจอกันประมาณ สิบโมงเช้านะครับ รถเคลื่อนที่ออกเดินทางไปส่งให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ต้องขอ